ที่เห็นข้างหน้ากำลังจะพาไปวับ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 ไกลๆ นี่คือวัดกลางบางพระ เห็นผู้คนหลั่งไหลกันมาอย่างคลับคลั่งไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวัง สิ่งใดก็ได้ สิ่งใดก็สมหวัง ซึ่งมีคนมาขอพรมากมายมหาศาลเลยทีเดียวเชียว เรื่องความโด่งดังไม่ต้องพูดถึง สมหวังดังชื่อพระ แก้บนด้วยหัวหมู ขอพรเรื่องการงาน ธุรกิจโชคลาภและเงินทอง สมหวังดังใจเลยทีเดียว หากได้สมหวังดังตั้งใจ อย่าลืมไข่ไก่เอามาถวาย หัวหมูก็ได้ แล้วแต่ท่านจะบนไว้ วัดกลางบางพระตั้งอยู่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม แต่สิ่งที่สะดุดตาที่เด่นกว่าหลวงพ่อสมหวังก็นั่นแหละหลวงพ่อโทรโข่งเปิดทีดังข้ามจังหวัดดีไม่ดีถึงสุไหงโกลกเลยนะใครขอพรอยากมีชื่อเสียงโด่งดัง แนะนำหลวงพ่อโทรโข่งตัวนี้ ใครขอแล้วได้ดังหวังก็เอาไปติดเพิ่มเลยนะยังน้อยไปแค่เนี้ย